สวัสดีครับ ร้าน PARINDRA.COM นะครับ ครับวันนี้ผมจะมา แนะนำตัวตัว Gerber นะครับออกใหม่ นะครับ เป็นตัว Gerber Gator Premium นะครับ ตัวนี้โมเดล สามศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด สาม เอ็น นะครับ เป็นตัว Gerber ครับผลิตในอเมริกา นะครับ ผมจะมาเปิดให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นใบตายนะครับ ตัวนี้มีดมีดใบตายนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวมีดนะครับ สองมีด แล้วก็ ใบวอยรับประกันนะครับ คู่มือนะครับ นี่นะครับ ตรงด้ามนะครับ เป็นลายหนังนะครับคล้ายจระเข้มาในซองหนัง นะครับ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือ เป็นเหล็ก เป็นโลหะ ซี พี เอ็ม สามสิบ วี นะครับ น้ำหนักดีมากครับ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี นะครับ ตัวนี้ผลิตอเมริกานะครับ ไม่ใช่ไชน่า ราคาก็อยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทกับ สี่พัน นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะพรีออเดอร์ก็ สามารถที่จะสั่งได้ครับผม นะครับ เพิ่งออกใหม่เลยครับตัวนี้ ครับ ขอบคุณมากนะครับ